สวัสดีค่ะทุกคน ยายมุ้ยไอซ์แลนด์ Channel นะคะ วันนี้ยายมุ้ยก็จะพาไปดูรถนอนนะคะ รถนอน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็รถตานะคะ รถตา รถแฟน อ่ะฮะ รถของแฟนยายนะคะ ยายจะบอกว่ารถยายไม่ใช่ <laughs> ตาเป็นคนซื้อ อันนี้ก็ข้างในรถนะคะ ยายให้ดูข้างในรถก่อนนะฮะ อันนี้ก็ เตาเนาะ อันนี้ก็ข้างบนนี้ก็เป็น ที่เก็บ ของ อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ตู้ใส่ผ้านะคะ ข้างๆก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเวลาเรานอนตื่นมาเราก็เข้าห้องน้ำเนาะนี่รถเขาก็มีทุกอย่าง เข้าห้องน้ำ นี่ก็ รอบๆข้างๆนี่ก็คือ ที่เก็บของนะคะ อาหารการกินอะไรก็เก็บไว้ข้างบน เก็บไว้ข้างบนนี่ก็ที่นอนจ้ะ ที่นอนนะคะ ยายเอาผ้าปูที่นอนออก รถวันนี้รถจอดไว้ จอดไว้ยายก็เลยมาถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดูนะคะ รอบข้างๆเนี่ยเห็นไหมคะ นี่เนี่ย ข้างบนยายจะเก็บ กับข้าวไว้ในนั้นอ่ะอันนี้เนี่ยค่ะรถในรถตา โอเคค่ะ ไปดูอันนี้นะที่เราส่องมาก็เห็นนะรถนอนหลายหลายคันที่เขา ขับไป เก็บไว้ที่ เวลาหน้าหนาวเนาะเขาก็เอาไปเก็บไว้ที่เก็บรถต้องไปจ้างเขาเก็บค่ะนี่เขาก็มาจอดทิ้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็ขับออกไป ขับออกไปนอนนอกเมืองเนาะอยากไปตามชนบทเขาก็ไป เขาก็มีที่นอนพร้อม ที่นอนพร้อมแล้วกันกลางเต็นท์ก็เขาก็ มีสถานที่ให้จอดเนาะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า อยู่ในชนบทเนาะ นี่ในประเทศเมืองหนาวเขาก็จะมีรถนอนอย่างนี้ ทางนู้นก็เป็นคอกม้าค่ะคอกม้า คอกม้านะคะคอกม้า และทางนู้นก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนนะคะ โอเคนะคะยายก็พาเดินออกกำลังกายนิดนึงดูสองคนตายายเดิน ออกกำลังกายดูบริเวณ บรรยากาศของประเทศไอซ์แลนด์วันนี้เนาะประกอบวิดีโอสักนิดนึง <laughs> ดูรถ วันหนึ่งยายก็ต้องทำวิดีโอเนาะเหงาเหงา ยายก็จะเดินไป shop เดินไป shop ยายก็เลยทำวิดีโอสักนิดนึง ทำวิดีโอสักนิดนึงเดินไปก็ไม่ห่างจากบ้านเราประมาณ เดี๋ยวถ้าเด็กๆก็เดิน5 นาทีมั้งยายเดิน15 นาที ค่อยๆเดินค่อยๆเดินดูสิ กล้องหลอกยายยายเป็นคนสวยทำไมดำแม่มอย่างนี้ <laughs> ยายชอบพูดเล่นนะคะ ย่ากำลังจะขึ้นแล้วนะคะย่ากำลังขึ้นแล้วค่ะ หลังที่ อากาศหนาวมาหลายเดือนย่าก็กำลังจะขึ้น แถวนี้อีกสักพักหนึ่งจะมีดอกสีเหลืองๆให้ดูยายก็จะเดินถ่ายตรงนี้แหละ มีคอนเทนต์ถ้ามีดอกไม้มีคอนเทนต์เยอะยาย <laughs> โอเคนะคะก็เดินออกกำลังกายไปด้วย ถ้าฝนตกยายไม่เดินนะคะยายขับรถออกไป เป็นธรรมดาของคนประเทศนี้เนาะ หรือไม่ก็ต่างประเทศส่วนใหญ่เลยออกไปข้างนอกก็จะใช้รถมากกว่า ใช้รถมากกว่าเพราะว่าเราเดินนะหิ้วของถ้าซื้อของเยอะก็หิ้วของยากนะคะ สำหรับผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุยายไม่กล้าพูดว่ายายเป็นคนแก่เนาะ <laughs> ยายต้องเรียกคำว่าผู้สูงอายุ <laughs> โอเค นะคะยายก็จะถ่ายดูรอบๆยายไม่กล้าถ่ายในช็อปนะคะเพราะว่ายายก็เกรงใจคือแบบว่า เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ยายอ่ะเป็นคนที่แบบ ไม่อยากให้เขามองหน้ายายเนาะคือยายทำ YouTube ก็คือทำ YouTube เนาะ ทำ YouTube ทำ เกี่ยวกับธรรมชาติไม่ได้ไปถ่ายในช็อปก็นานๆจะแอบถ่ายนิดๆหน่อยๆนี่ก็รอบๆบริเวณช็อปนะคะรอบๆบริเวณช็อป ยายซื้อของเสร็จแล้วยายก็ออกมาแล้วก็ถ่าย รอบๆบริเวณค่ะ บรรยากาศของประเทศไอซ์แลนด์ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ ก็เมฆออกเป็นอย่างนี้ก็สวยแบบนึงหนึ่งนะสำหรับยายยายก็ว่าสวยนะใครว่าสวยก็ยกนิ้วโป้งยายด้วยนะคะ <laughs> ใครว่าสวยก็ยกนิ้วโป้งยายด้วยค่ะ ก็ ดูสิคะดูสิคะ เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติตรงนี้เขาก็เอารถมาเก็บเหมือนกันแต่เขาก็เป็นตึกเขาเนาะตึกเขาอยู่ตรงนี้เขาก็เอารถเขามาเก็บทางนู้นก็เป็นสนามกีฬาค่ะสนามกีฬาเด็ก นักเรียน เดินไต้หวันเลย โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายมุ้ยไอซ์แลนด์ Channel นะคะ ยายก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ เป็นกำลังใจให้ยายและขอบคุณที่ติดตามยายนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ยายมุ้ยไอซ์แลนด์ Channel ค่ะ